นาวดิพี่น้องเลยสบายดีเดอ้อสบายดีสบายดีเอฟซีส, FC. สุขสุขกนเนาะบรรยากาศ้าๆพี่น้องวันนี้จากองศามะประมาณสิบสิบห้าสิบหกองศาพี่น้องเลยบรรยากาศาตอนเชาะนะ้าเนาะอยู่บ้านวันนี้ตื่นเช้าวะ่ะ โอ้โหว่ะเป็นอยมือนี้คือตื่นสาวพี่น้องไงตุ่มพ่ออมมือนี้ตื่นได้สาวพี่น้องหนาวมาทันสวยมือนี้สิเห็ดกินลวงวัดพี่น้องไงเห็ดอาหารลวงวัดเนาะไปทำบุญพี่น้องหลังจากมือนี้เป็น ขายวันเกิดเนาะก็คือวันที่สิบสามเดือนสิบสองจะเป็นวันเกิดนนพ่นอนาอยเนาะเพ่อนก็เลยอยากเห็ดกินลงบัดไปทำบุญเนาะก่อนเอ้ยหนาวแหงเลยก่อนเศร้าหลบหนาวค่ะ สีเฮ็ดเบิรหนึ่งดเสร็แล้ว,เ,วลเดี๋ยวไปหวานกกินเนดันสอตอน,นใจเนนะไหนอีแม่ครับเอือยพี่น้องไห้เป็นทุกแม่เกิขวับปลาไปมันจะขึ้นนี่พ่อสือปลามากพี่น้องอปซืิออยู่เนาะ ว่ารเมาจะไปสื่ออยู่ไกลจะไปสื่อเองก็ได้เอาแต่ปลานิ่นจ้ะเนี่ยมันไงเนี่ยมันเนี่ยมันมันอยู่ไกลเนาะปลานิ่นสองโลอากาศตอนเช้าที่เนาะอันนี้ก็นาหนึ่งเขา ปล่อยแล้วผลแล้วสิต่มปลากับก่อยเนาะ่อมก่อยก่อยซุกพี่น้องไ่นก่อยดิในเลก่อยดิเปร์ไม่รัวไม่ซุกแล้วอลากับเก็บผักมาเก็บัตัวนะ Tục Nào mọi người à? Sư ừ. hạt ừ. tân hình như ừ. Nhà ừ. nào mà đấy Đã sẽ khen nhau luôn Tắc Chắc... phải dữ say สะอุน่นหนาวมาังานมานเลยลนะอเยไปสะไปเดี๋ยวเดี๋ยวรอถาเฮ็ดกินเห็ดจานเลยก็สตงไปวัดกันเลยเนาะ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn จ็ดองศาสิบเจ็ดองศาสิบเจ็ดดเดี่ยตอยจอกนี้าถูกจะมันซูนะเมันเลยยวเดียว มีเแ็ดเจียวเขียม e. ันบอกเอาแบบเียวเอาสนามสน้ำต้องขัดแ้วมั้งใส่ป่าดี๋ยวาง อนนี้หกโมงครึ่งเดี๋ยวรนสาวปูขนทางโปง่นนงนี่ไงนึกว่าจะเจ้าขี่ขี่มันมนะแสบตังคงคมมัน,มนเป็นน้ำมัน ก็มานําเนาะแบบเฮานี Richard"? ่อันข่อยป้านี่นี่สุดเจาะเลยพี่น้องเอ้ยแซ่บแท้ดินข่อยนี่เป็นตี้อันนี้สิป้านี่ก่อไว้เด็ดงานจ้าเนาะบ่ให้เด้ออย่าละพี่น้องแตกกินลงบัด ปากระตมปลาโอ้ยแจ่วเอ้ยแจ่วเห็ดนะไปม <c oughs> น้อเอาดินนะท่านีไปเจอไปจังหันน้องพี่น้องมาพี่น้องอมาพี่น,อนอ้องเบิ่งหน้านตาอาหารก่อนมานหนึ่งดีก็จะมาแล้วท่านสวยอันนี้แจ่ว ตอนนี้ก้อย่ะกอดีท่านเขา <c oughs> จะกำลังมาว่าจังหันมเอนจุบ้านเขาเออยมเอนจุเขาพี่น้องแต่กลับไปวันนี้เป็นเมือ่อสำคัญเนาะเป็นเกิดทำบุญเฮ มาเข้าวะเดทสัมผัสเพ่อนจังหันแต่ยังไม่หนูโอ้ก่อยปลาคือกันจังก่อยมูตัวนี้โอ้อันนี้ก็มาทำยาดูวหนาเพื่อนำยาฮหาดีเว้มันหารดีจมเสือหารดีแล้วจัมเสือัจบมุเสือกับมุกงมุกนุอมมุกนูแพงอู้นุนูแพงไปไปจังหันกันเลย อ่ะสองนเดียวพอโอ้โหดูพัฒนาตอนไปมาสีสิตือสีอห,หนาเมื่อนำแพ็คหนึ่งก็จะก็มาสวยอยู่เนาะ วยุกไปโดดกระไดนิดหน่อยหนำไปทำไหวหนำก็ขอเขาขึ้นไปเลยเออขึนไปเป็นสองเลยนเออนไปโรดพอเขาเออ แพะก็มาได้ที่มาวัดทือประพฤติเพะพระวินน้องอยากมาพัดเทีื่นโยมือ 对 <laughs>。 หลดเขาเอาบาทบาทนำบาทปิดฟ้าก่อนจะแค่เออเด็กก็ไปย่อเพ่อะเขาเพ่อะเขาอยู่อันนี้พ่อะเขา ถ้ามีผู้ชายก็ต้องถ้าผู้ชายย่อเนาะไปน้องถ้าบุ้มีผู้ชายกะมีย่อก็ได้นั่งอะไรพี่น้องมาไหนกลับมาแต่บัดรเห็นเนาะ เป็นเ้าที่สดใสวันหนึ่งผมื้อว่าหอดไบให่พี่น้องเลยมาไนหลัถาให้หอดวันเกิดใบ้ห่อยู่อยากฝาหอดอยากมีแนวสีมาเซ์ไผ่ F4 เซ์ไผ่ขอ่อยพี่น้องนะก็รอชมคลิปหนาเพลินมา้า้นนี้จะเป็นเซ์ไผ่ยังพี่น้อง นีคลิปที่แบบสีห้พลอยพี่น้องได้ดุนนะได้มือวันเกิดน,น,น้องพี่น้องนะมันเกิดวันน้อยน้อปีนี้นะสีห้พลอยพี่น้องเอฟซีได้รอดุนรอติดตามชมเด้อว่าวาันา้อยเสียดีอยัางนึงพี่น้องเนาะเมือนี้ก็ไปจังหันแต่เช้าพี่น้องจะเหมือนเป็นวันดีเราต้องทำบุญแต่เช้า ล้วก็ตอนซี้าแรกประมาณ2-3โมง,ง,ง,งเดี๋ยวบานาจะสิ่งเขาไปปากเซ่บ้างครั้งแล่วสิ่งเขาไปซื้อเนื้อก,กินเล็กๆ,ๆน้อยๆพี่น้องไาซิมาเห็ดอ่ามุกกระทะแล้วก็เห็ดตนะิ่งบาร์บีคิวอ,อย่างกินโต๊ะลมหนาวพี่น้องต้ยนี้ลมหนาวมากในะะห้องก็น,นั่ง นางเด่นขึ้นจมวก <c oughs> นะพี่น้องเลยนางเด่นปีงัน้นทิ้งไพ่กัดสลองมันเกิดเลยไปพี่น้องพอกันทหน้าเด้อวันนี้นก็สิได้ขคอตัวลาไปก่อนแหละพอกันคลิปน้าบ๊ายบาย